มาก็ไปเงี้ยเอาพร้อมเนาะ
ดูบอกแค่นี้ก็รู้สึกบอกแค่นี้แหละ ไม่ต้องทาเป้งให้ดำก็เดียวเหลียวไม่เกิดข้าว
ดำก็ดีแล้วอ่ะ
ตานาตานาบังบีตานาเออตานา
อย่าเพลงเพลงกาวนาเพลงกาวปาก
น้องเขตโตเป็นหนุ่มแล้วครับ
อะดู
น้องเขตโตเป็นหนุ่มแล้วครับ
อย่าขายที่อะเนาะไอ้คนกันล่ะ
เอา เอานูแก้วลายอู้ลุยเลยนูลุยเลยนู
ขนาดดาวติ๊กตอกยังลงคลิปตีๆอะเนาะบอกกันเลยมาถ่ายคลิปเลือดวันนี้ถึงลงเนี่ย
นี่หนักข้าวเป้หนักข้าวเป้ครับ
ลองเป็นซิปเจ็ดพร้อมลองเป็น
เฮ้ยอย่าขึ้นมาเลย
โดย
เสียเสียหยอมดอร่อย
ไว้ไหมอ่ะไว้ไหมอ่ะ
พี่บ้าพี่บ้ารู้จักคำว่าโซตายมา
โดนตายแล้วดูโดนตาย
เดี๋ยวแลนอนก่อนแป๊บนึง
เสียหยอมด
เลื่อยเฉยอะนอนดาวติ๊กตอกมันนก
มาเลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลยโซ่ตายเหรอโซ่ตาย
แป๊บนึงตา
เป็นนอนปลดนอนปลดหูป้าเลยเหรอ
ก็เราเหมือนคนบักพ้นมังไม่ใช่เนาะทำงานเหนื่อยๆมึงก็ต้องนอนปะ
เฮ้ย เฮ้ยโซ่ตายโซ่ตายโซ่ตาย
อย่าขายที่
เพลงไม่พอหรอเติมแบงนะเติมแบง
พี่บัก เสื้อหนองย่นไหนเลยอะ
ปันอยู่ปันอยู่
อ๋อโอเคเสื้อเองก่อนว่ากัน
อ่ะอย่าขึ้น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 
เดี๋ยวเสื้อเมง
นู่นนู่นดาวดาวติ๊กตอกมากินด้วยนู่นเร็ว
เอาขึ้นมาหนูขึ้นมา
ดาวติ๊กตอกกับดาวติ๊กตอกเลย
เอาไปไปไป
อยากไอ้โว้
โอ้โห
เฮ้ยเสียหยอมดจะขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่งมาเสียโยเลยฮะ เดี๋ยวหยอกขึ้นมานั่งกินต่อแป๊บนึง
โอ้ยไม่เลยเลยหยอกตรงขาไหม
ยอมมายอมมายอมมายอม
คุณเรา เฮ้ย
ไม่ยอมไม่บ่ยอมไม่ยอม
ทานเนื้อกับผัก
เลยนั่นหลังจานเลย
พี่ซ้อน
ครับ
พี่ซ้อนทานเนื้อกับผักอืม
ยอมมายอมมา
ไม่ยอมแต่ว่าขอผักแป๊บนึงกระโดด
ไม่ยอม
ดูว่าเลยบ้านปริกน้ำปริกเลยอะลูกเอ้ย
ดีเดี๋ยวยังลูกสาวคนหนึงดอก
ฮ่า
ไอ้คนไอ้โว้
เดี๋ยวเลย
เอ้ยพี่ลงเองคลิปนี้นะ
เอ้ยอย่าลงเลยอะ
ห้าหนุ่มขึ้นมาหนังเลยมา
เร็วเร็วเร็วขึ้นมาลังเร็ว
มาย่อมเลยสานุก็ย่อมเลยต้องขึ้นมาดังกินแล้ว
ไม่คิดไม่มีครับบอกยอมแต่ว่าขอผักก่อน
เดี๋ยวมาก่อน
มันแล้วอะ
ไอ้ยาเสียยี่ห้อนำเชียวมัดอร่อย
น้ำเชียวจงเจริญ
ตัวตายที่หวานเหรอ
เด็กเลี้ยงแพะ
เปะวิชาเปะ
เด็กเลี้ยงแพะมาเด็กเลี้ยงแพะ เด็กเลี้ยง
วิชาเปะ
เฮ้ยพี่โอม
มาเร็วเร็วเร็วพี่อมจะขึ้นแล้วนี่
พี่โอม
ฮ่าในโรมอย่างคนเดียวอ่ะ
พี่โอม ตามจริงใส่ประหยัดได้วงวะ
เห็นอมอย่างคนเดียวแล้วอ่ะ
ได้ปะ
อยากกินอยากกินอยาก
ทีนี่หนังให้เล่ลาวดิอ๋อ
เออ
อ่
เอ
เอา
าเฮ้ยชนกันชน
อ
ไม่เล่นหนังห้านาทีนอนก่อน
ชนชน เอาดิ
เร็ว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 
เลยวะ
เฮ้ยแกหมดเลยนี่
เลยวะ
เอาโอเคโรเรียนโรเรียนโรเรียน
เหยียดนอนนางกับดาวติ๊กตอกมาปลักมันนี่มันไม่ใช่เลยพี่ซัน
เออเสียชื่อเสียชื่อ
ทีหลังต้องม่อมดาวติ๊กตอกโดนมันจะม่อมหนอง
เร็วให้กินไม่
ไม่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 มีใจมอม
แล้วเบอร์ให้กินเท้ากันเร็วนี่ให้กินเท้ากันเร็ว
มันก็เรียกแป๊บเดียว
โตเกียวซื้อฟ้ามันไปเลย
พี่โอมอย่าเอามือลงมาเลย
ไม่น่าทำสดเลยเหยียดแมม
ไม่มันมันไม่นั่น
หน้าแดงไม่แหลบเลย
ทีหลังดาวติ๊กตอกหาคว้าโดดถึงหนองสามคว้าบ่
โอ้
เห็นว่ามาหลายสำนัก
ล้อเหยียดน้อง
เห็นว่าซ้ำซ้ำหนัก
เออ
เออรู้เลยว่าซ้ำน้ำหนักเหยียดนอขึ้นนั่นอ้วกอีตายหงอยู่เลย
นี่ต่อไปไม่หาเหรียญอยู่ตาไม่หาเหรียญไม่หาเหรียญผมไม่หาเหรียญ
พี่ซ้อน
เฮ้ย
อย่าเพิ่งคิดว่าน้องเมาน้องแค่นอนปักบอน
เออ
ไอ้เหี้ย
มาตาตาแขนนอนผักร้อนว่าขึ้น
ตาตาเฮ้ยติ๊กตอกเหมือนติ๊กตอกตาตาแหละ
เฮ้ยพี่โอม ใจเย็นดิต้องเข้าใจคนหอนอนมั้งเนี่ยเออง่วงเลยขึ้นไม่ได้นอนเอา
เออเอา โอเคโอเคเอา
พักขับตีห้าตีห้าผมมูกัน
เดี๋ยวขึ้นมากินโต๊ะแป๊บนึง
ไม่รถขับ
โอ้ยน่ะ
ไปบอกมันไม่พี่บัก
เร่ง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 
พี่ซัน
ไปบอกมันไม่
พี่ซัน
อะไรดูวะ
ทำให้หลวดเบรกขึ้นหลวดกันเนาะ
ไปก่อนเลยได้ไปอีกท่าน
อ่ะไปบอกมันเลย
ไม่กินข้าวที่วันนี้
อ่ะ
ไม่กินข้าวที่ได้วันนี้
ปักกินแล้ว
เอออย่านอนกินข้าวเหล็กจ่าวดอกข้าวเจียงไม่อินที่ว่าเหล็กได้มอง
เดี๋ยวเด้อ
แม่เอ อ
ถ้าพี่พักนักข่าวมาให้กับกับอืมก็ดู
อ้วก
กินไม้ข้าวได้ได้สักใบ
หยอด เต็กยันผือเลื่อยอีอ้วกเลยนี่
พี่ไม่กินข้าวเลยว่าเนาะ
เอาดูเล่นยา
เกต อยากกลัวเป็ดแปะ
ฮะ
อยากกลัวเป็ดแปะ
ไม่กล้าเบรกกูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างจานได้ล่ะ
เราไปหลังจานเลย
เล่นยาเอาดู ไม่ลอกไปหลางเลยเล่นลอกไปนอนเลยไว้เมหลางมั่งเรา
ดันตกติดอังเลยกัน
อีในปีนี้เมหลางสองที
อ่านอนโต๊ะไม่ได้เลยเฮ้ยสอบข้อเลยเดี๋ยวนี้
แกงให้พี่ดิ
สองก็พองเด็กอุ้ยอ้วกเลยนี่
เด้ชนแก้วเลยเด้
มึงอยากอ้วกได้พากูดอก
แป๊บนึง
นี่กับสายแกงนะครับสายแกงในวันนี้นะครับสายแกงดวงตูดยังกับสายแกงดวงตูดยัง
เตียงการลงไปเลย
เก็บครับเก็บเก็บเก็บ
เก็บส่งอีกเก็บส่งอีกเก็บส่ง
เก็บลงครับเก็บลงครับเก็บลงเก็บเก็บลงไม่อยู่นะครับตอนนี้ เรียบร้อยแล้วครับ
เอาเนี่ยดิ
เอาช่วยเพื่อนเนอะ
อาดิตรง
เอาน้ำน้ำน้ำ
ไว้มาไว้มา
นี่หนาไหมหรือปะ
ตั้งตั้งหนับกันน้ำกันเลยอะ
เฮ้ยโยนพากันนูโยนพาเลยโยนพาเข้าไปที่ห้วยเข้าใจไหมโยนพายอมแพ้
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ผมผมผมออมตังไว้
ไม่ไม่ เอา
ปล่อยมันเนาะในกันนี้อย่าไป
เรียบร้อยไรเก
กินไปยอกกันหรอก ปล่อยมันเลยไอ้บายไอ้บายตัว
ตัวได้บีกว่านี้
โมเลยครับปล่อยไปเลยยังเลยปล่อยมันในหลังปลา
ตัวได้ตัวได้บีกบีเปื่อยครับครับเปื่อยนะ
นี่ดุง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 
เอาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
บีเปื่อยได้
เฮ้ยไม่ต้อง
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
อย่า
ไอ้ย่า
เฮ้ยยอกเพื่อนเฮ้ยยอกเพื่อนเดี๋ยวบนปากโอ้พ่อแล้ว
นี่
โอ้พ่อแล้ว
โอ้ไม่ไม่เบื่อปายาวิน
บนปากบนปาก
เขาเรียกว่าโอนของเก่าออก
โอ้โอนกองก่อน
ปากดีนะมึง
ก็ใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหนองเอาคอมาเดี๋ยวหนองเอาคอมา
โอเคพ่อหยอกแกมันยน
พี่โอม พี่โอมเข้าใจไหมล่ะพุ่งมันตันมันต้องเอาออก
เฮ้ยพี่เลี้ยงโยนผ้าพี่เลี้ยงโยนผ้าพี่เลี้ยงโยนผ้าเลย
ถึงจะจะสู้ต่อได้
โยนมาโยน
โยนผ้าโยนผ้า
เล้งจะเล้งแหละเอาหนามมาเลยดิพี่ซัน
เฮ้ยกูโยนผ้าเลยนะตรงเท้าเลย
ตรงกลางเลย
โยนผ้าเออ
พี่ซอน
ครับ
เจ็บเจ็บ
ขอหนามสักคันเลยดิ
ครับ
ครับ
ก็หนักนะ
เสียบมุก
ตอนนู้นตอนนู้นก็ตาดุบล้ออยู่เลยนู้นตอนนี้ตาดุบพวกตามกันเลยอะ
เดี๋ยวมากำลังมาหนามั้ง
เฮ้ เป็นดาวติ๊กตอกอย่างเอ็กด้วยเอง
เอ้ย
สงสารคนเดียวอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยตาหน้านะเดี๋ยวคอยตาหน้า
ช่วยช่วยไอ้ดาวติ๊กตอกช่วยดาวติ๊กตอกช่วย
ไม่ พี่โอม เดี๋ยวหนองหลานนะแป๊บเดี๋ยวหนองเถอะอ๋อ
มามาโยกตรงขาไปเลยอะผมตัดผ้า
คือเอาใจไหมล่ะพุ่งมันตันเหลี่ยต้องเอาออกก่อน
ไอ้ ผมตัดผ้าไปแล้วอย่างงี้พี่เลี้ยง
ล้าง ล้างจานเลยไม่บือพ่อเลยแหละ
พี่เลี้ยงสัตว์ผ้าเลยเหรอเดี๋ยวสัตว์ผ้าขึ้นไปที่แหละ
เฮ้ คนเราต้องใช้โอนของเก่าออกก่อนเลยอะ
ห้าออกไม่ได้ห้าออกไม่ได้ทั้งเบือ
โอ้แล้วเรียบร้อยแล้ว
อ่ะสายโครุดลงไปเก็บไอ้ที่อ่ะ
โอ้ ตัวอ้วกเฟ่เยี่ยมเลยอะ
ไม่จริงจังเลยนี่ลงไปเก็บสายโคไอ้ที่
ฮะ กรีด กรีด
กิดกิดพี่เลี้ยงกิด
กรีด กรีดไปเอาปลามาที่ล่ะนั่นปลาลุนปลาตา
เหยียดนอแขวนเบือปลาเลนเลย
อ่านเนาะ
เอาที่เร็วเพื่อนรักกันเร็วไปเอาไป
เหยียดนอ
เด็กแต่ยังกับบางคนพูดแรงลอยคล้องแหลกยีด
ไอ้กิดลงไปเก็บปลาไอ้กูที่ตาเลงจริงอะไรไม่ใช่เลงเล่นโยบรูปลาเลนเนาะกู ดูหยาบนัด
ไปได้ไหม
ต้องช่วยไปเวลานี้นะไป
โอ้ยพูดเลย
ไม่เต็มเลยกัน
นั่นแหละม้วนเลย
ไม่น่าได้เหลือดหมูผัดเผ็ดเลย
เกมเลยเหมือนสนุกเล่นต้องกลางกัน
ไม่ป้าหนวดเนาะป้าหนวดเอานูเป็นป้าหนวด
เฮ้ยอย่าอ้วกใส่หัวเลย
เอ้ยลงไปแก้ตามกูไม่อ้วกแล้ว
เอา หมูยางไปกิน
เอ
เล่นต้องกลางกันเนาะเบอร์
อย่างคือที่ให้มาลาว
ก็ตั้งแต่ก็ยังไม่หายเลยไม่ดูมาเลย
ตรงนั้นแหละที่กูอ้วกนั่นปลาอุโยงนั่นแหละ จริงจังเลยปลากูแก็บเลาะมาให้กัน ซอ.